ท่านดับชีวิตที่ไม่พึงเกิดได้เด็ดขาดแล้วจริงๆ วิญญาณสะนิโรเทนะ จะเหลือก็แต่ความบริสุทธิ์แท้ๆในจิตไว้ยึดไว้ปรุงเพียงเพื่อแก่โลกแก่ผู้อื่นโดยจริง ซึ่งก็จะมีสัมมาทิฏฐุปาทานหนึ่ง คือยึดความเห็นที่ถูกที่ดีไว้ สัมมาสีลพตุปาทานหนึ่งคือยึดศีลยึดการประพฤติที่ดีที่ถูกไว้ สัมมาวาทุปาทานหนึ่งคือยึดภาษาคำพูดที่ดีที่ถูกไว้ และสัมมากามุปาทาน คือยึดกามที่ดีที่ถูกไว้เป็นพ่วงแพ เพราะธรรมกามนั่นแหละเป็นบ่อเกิดแห่งการพ้นทุกข์ แต่ผู้บริสุทธิ์สิ้นรอบแล้วจะไม่มีกามใดๆเลยเป็นของตน จึงไม่มีคำว่าสัมมากามุปาทานสำหรับผู้บรรลุแล้ว อุปทานทั้งสามนั้นเป็นสัมมุปาทานธาตุและเป็นสัมมุปาทานขันธ์อันสุดท้ายของท่านเรียกว่าสอุปาทิ คือสิ่งที่ยังยอมเหลือยึดไว้เสสะโดยอนุโลมปฏิโลมอยู่กับโลกและเป็นไปเพื่อโลกเท่านั้นไม่ใช่ยึดไว้เพื่อตัวเองเลยสักอย่างและที่แท้คำว่ายึดนั้นก็เป็นเพียงชิรานุปาทานคือสักแต่ว่ายึดไว้อย่างนั้นเองมีแต่มันจะแก่ลงแก่ลงเสื่อมสลายไปเป็นที่สุดโดยจะไม่มีฤทธิ์โงหัวขึ้นมาอีกมันเป็นเพียงสมมุติธาตุจำนวนสุดท้ายที่ท่านพึงยอมปรุงวิสังขารยอมมียอมใช้อยู่จริงๆโดยแท้แล้วท่านเองสิ้นสมมุติไปแล้วทั้งหมดท่านไม่ยึดอะไรไว้เลยแม้แต่สัมมุปาทานธาตุทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนั้นแม้ยอมปรุงในตอนใดขณะใดท่านก็จะดับทำลายสิ้นลงทันทีที่หมดความจำเป็นจะใช้ในตอนนั้นตราบนั้นดังนี้ สรุปความ ยึดติดอะไรไม่ได้เลยจริงๆในโลกสำหรับตน ข้อควรทำจึงจำเป็นจะต้องทำจิตให้หมดกิเลสตัณหาอุปทานขั้นสุดท้ายให้ได้เกลี้ยงจะได้ชื่อว่าสิ้นโลกสิ้นสมมุติทั้งหลาย จึงควรตั้งใจทำความเข้าใจในนิโรธสมาบัติให้ดีๆมันมีในที่ละเอียดลึกซึ้งผิดเพี้ยนแตกต่างจากกันอยู่ อย่างไรเรียกว่าอภิสัญญานิโรธสมาบัติซึ่งก็เป็นนิโรธสมาบัติเหมือนกันอย่างไรเรียกว่าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติซึ่งก็เป็นนิโรธสมาบัติเหมือนกันแต่ทว่ามันก็มีความไม่เหมือนกันอยู่และแบบใดที่มันเป็นแบบแท้ตรงทางของพระสัมมาสัมพระพุทธองค์ศากยมุนีของเราถูกๆตรงๆที่เป็นนิโรธอริยสัจควรจะเป็นอภิสัญญานิโรธอันเป็นการดับนิ่งเงียบลงไปเป็นอสัญญีนั้นเลยจนแข็งทื่อเป็นพรหมลูกฟักแล้วก็ไม่กระดุกกระดิกเป็นผู้ดับสนิทจริงๆไม่รู้อะไรเอาเลยนั้นหรือเป็นจุดที่ถูกที่สุดหรือว่า จะเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธ อันเป็นการดับเฉพาะสังขาร หรือดับเฉพาะกิเลสที่มันปรุงร่วมอยู่ในจิตเท่านั้นให้หมดสนิท โดยที่เรายังลืมหูลืมตาเป็นคนปกติดีๆ เหมือนคนอื่นไปไหนมาไหนได้ และรับรู้อะไรต่างๆได้อย่างแจ่มใสชัดเจน ในความจริงต่างๆ ตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณทัศนะ เป็นจุดที่ควรจะถูกที่สุด เพราะทั้งสองอย่างนั้นต่างก็เป็นนิโรธสมาบัติเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกัน จงทำใจให้เป็นกลางสำหรับผู้เคยศึกษาภาษาจากฟังมา หรือจากตำรับตำราต่างๆมาแล้ว หรือแม้จะเคยฝึกหัดปฏิบัติมาแล้วจริงๆ ก็ยิ่งดีใหญ่ พิจารณาให้ดีๆ จะเข้าใจได้ อภิสัญญานิโรธนั้น ดับจิตสิ้นหมดทั้งสัญญาทั้งเวทนา ไม่มีแม้นามขันธ์ส่วนใดรับสัมผัส หรือรับรู้อะไรได้เลย แต่กำลังสั่งสมอุปทานธาตุชนิดหนึ่ง ดังได้อธิบายมาละเอียดแล้ว ส่วนสัญญาเวทยิตนิโรธนั้น ไม่ใช่ดับจิตจนหมดสิ้น หมดทั้งสัญญาและเวทนา ดังที่ได้พากันแปล พากันตีความหมายกันอยู่ส่วนใหญ่ในขณะนี้ไม่ แต่ดับเพียงสังขาร ไม่ให้วิญญาณที่ปรุงแต่งประกอบไปด้วยโลกิยจิตใดๆเกิด คือจิตที่เป็นอบายสัตว์ ทั้งจิตที่เป็นกามสัตว์ หรือเทวดาเสพกาม ทั้งจิตที่เป็นพรหมสัตว์ ก็ไม่ให้มันมีในจิตเรา ให้มีแต่จิตรู้ที่รู้จริงๆ รู้ชัดแท้ๆ ไม่มีรสทุกข์รสสุขใดๆ รู้ว่าหวาน เปรี้ยว เขียว แดง แข็ง อ่อน หย่อน ตึง หนึ่ง ห้า บ้า ดี ผี คน จนกระทั่งเทวดา อินทร์ พรหม มาร ยักษ์ ไปยานใหญ่ ตามความจริงอันแท้จริงเท่านั้นจริงๆ และรู้ด้วยว่าในกาละนั้นเทศะนั้นควรจะอนุโลมปฏิโลมแค่ใดดี หรือจะไม่ยุ่งเกี่ยววางเฉยเสียดี เป็นความรู้ที่รู้อยู่ในขอบข่ายของสัญญาก็เพียงรู้ชัดตามสัญญาที่กำหนดหมายว่าเป็นเพียงสัญญา และเวทนาก็รู้ว่าในเวทนานั้นมีสุขทุกข์อุเบกขาก็รู้อย่างดี เวทนาก็เป็นอุเบกขาเวทนาอย่างดี ไม่กระจาย ไม่ฟุ้ง ไม่ปรุงเป็นสุขเป็นทุกข์ให้ตนเสพแน่ๆ อยู่ในขอบข่ายที่ไม่เลอะเทอะ ไม่ฟุ้งฝอย แต่บริบูรณ์เป็นนิรุทธาแท้ๆจริงๆ นิรุทธานั้นหมายความว่า ซึ่งดับสิ่งที่ควรดับ ซึ่งทำลายสิ่งที่ควรทำลาย ซึ่งไม่ให้เกิดในสิ่งที่ไม่ควรเกิด ตามที่ตนกำหนดรู้ กำหนดเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ควรเกิดได้จริงๆ สัญญาเวทยิตนิโรธนั้น หมายความว่าการดับที่ยังมีสัญญารับรู้อารมณ์นั้นๆแล้วอยู่อย่างถูกตรงลงตัว เวทยิตะคำนี้มันแปลว่ารับรู้อารมณ์แล้ว หรือความเสวยอารมณ์แล้ว ไม่ใช่แปลว่าความดับอารมณ์ และไม่ใช่คำว่าเวทนาด้วย ดูกันดีๆ อย่าโมเมที่ว่าให้สัญญารับรู้อารมณ์แล้วก็ดับอยู่ หรือการดับที่ยังมีสัญญารับรู้อารมณ์นั้นๆแล้วอยู่อย่างถูกตรงลงตัวนั้น ก็คือคนเรานั้นมีห้าขันธ์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แล้วมันจะทำงานตามลำดับลำดับ โดยมีรูปเป็นจุดเริ่ม เมื่อมีปัจจัยมาสัมผัส ในวงเล็บผัสสะ รูป นามขันธ์อันแรกจะรับรู้ คือเวทนา ซึ่งเป็นเจตสิกด่านต้น มันก็จะทำงานเท่าๆกับหน้าที่ของมัน คือสักแต่ว่ารู้ความจริงอันนี้ตรงตามสภาวะแท้ๆเท่านั้น ยังไม่มีบัญญัติใดๆเกิดเลย คือยังไม่มีการกำหนดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นในใจเลย เปรียบเหมือนเราเอาสีแดงป้ายลงไปบนผ้าขาว ก็จะเกิดสีแดงติดผ้าขาวนั้นจริงๆเท่านั้น แต่ผ้าขาวนั้นมันหารู้มากไปกว่านั้นไม่ เยี่ยงนี้แหละคือหน้าที่ของเวทนาขันธ์ตัวแรกสุดของจิต มันเป็นสภาวะเช่นนี้นั่นเอง มันยังไม่มีแม้แต่ว่าใครเป็นผู้รู้อะไร มันมีแต่สภาวะธรรมที่เกิดโดยความจริงอันแท้จริง เพราะมีเหตุมีปัจจัยเท่านั้นจริงๆ ตัวเจ้าของรูปร่างกายเองจริงๆ ก็ยังไม่สมมุติว่ามีตนเองอยู่ด้วย และการกำหนดรู้ความหมายของสิ่งนั้นก็ยังไม่มีอีกด้วย นี่คือเวทนาขันธ์ หรือเวทนาเจตสิกแท้เพียวๆด่านแรกของจิตทำงาน จึงรู้เหมือนไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ทั้งกำหนดหมาย ทั้งยังไม่ได้จดจำลงไป ถ้าเวทนาขันธ์ของใครทำงานอย่างเดียวๆ ไม่ส่งงานหรือส่งสภาวะธรรมนั้นไปให้นามขันธ์ตัวต่อไปทำงาน คนผู้นี้ก็เกือบๆจะเป็นคนไม่มีใจ เมื่อเลิกปล่อยจากการสัมผัสนั้น ก็จะไม่รู้ว่าตัวได้เห็นอะไร สายตาแม้จะสัมผัสกับวัตถุใดๆแล้ว ก็เหมือนตนไม่ได้เห็นวัตถุนั้น หรือคนผู้นี้ได้รับการแตะต้องสัมผัสทางทวารหนึ่งทวารใดแล้วก็ตาม ก็ดูเหมือนกับคนไม่ได้รับรู้สึกกับการสัมผัสนั้นอย่างนั้นแหละ ต่อเมื่อสัญญาขันธ์รับช่วงเอางานต่อจากเวทนาขันธ์มาปรุงแต่งรับรู้ต่อ จึงจะเกิดการกำหนดหมายเทียบเคียงขึ้น ถ้านำไปเทียบกับความจำเดิมที่เคยรู้สิ่งนั้น เรื่องนั้นมาก่อนแล้ว ก็รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เคยรู้มาแล้ว ถ้าสิ่งนั้นแปลกใหม่ ก็รู้ว่าสิ่งนั้นยังไม่เคยรู้ หรือแปลกไปจากที่เคยรู้มาก่อน พอรู้เช่นนี้ก็นับว่าเป็นการจำไว้ในจิตด้วย สนใจมากก็จำได้มาก หรือประทับไว้ในจิตแรงก็จำ หรือจดจำไว้ในจิตแน่นชัดกว่าเป็นธรรมดา ถ้ารู้ไม่มากกำหนดไม่ชัด ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง ยิ่งถ้าสัญญาไม่ค่อยทำงานกำหนดหมายก็มีบ้าง จำได้ก็นิดหน่อยหรือเดียวเดียว สภาวะดังนี้แหละที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญา คือจะว่าไม่กำหนดรู้ก็ไม่ใช่ ก็กำหนดแต่น้อย จะว่าจำไม่ได้ ก็จำได้แต่เลือนลางหรือลืมง่าย หรือจะว่ารู้ก็ไม่ใช่ จะว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นถ้าจะรู้อะไร ก็ควรเปิดจิตรู้ให้ได้อย่างเต็มที่บริบูรณ์ ไม่หวั่นไหว ให้จิตกำหนดรู้เต็มที่ รับทราบโดยเต็มใจ เรียกว่ามีทั้งสติให้เต็ม มีทั้งธรรมวิจัยให้ถึงที่สุดพร้อม กิเลสก็ให้รู้ว่ากิเลส จิตบริสุทธิ์ที่รู้ความจริงอยู่เพียวๆ ก็ให้รู้ความจริงนั้นเพียวๆอยู่เท่านั้น เมื่อมีการรู้ชัดเจนในความเป็นจริงอันแท้จริงนั้นแล้ว ก็ให้หยุดกันแค่รู้ความจริงตามความเป็นจริงเท่านี้ คนผู้นี้ก็ดับ ก็หยุดจิตไม่ปรุงต่อกับสิ่งที่รู้แล้วว่าไม่จริง เป็นกิเลส หรือปลูกปั้นก่อเกิดอะไรให้มากกว่าที่สัญญาขันธ์ได้ทำงานสะอาดสะอาดแล้วนี้อีก ให้จิตทำการปรุงรู้เพียงแค่นี้ มันจึงเท่ากับไม่ให้สังขารขันธ์ทำงาน หรือคืออย่าให้มีสังขารเกิดขึ้นต่อไปอีก นึกให้ดีนะว่า คนเรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียงเป็นลำดับกันอยู่ ดับสังขารตรงจุดที่สัญญาแล้วนี้ให้ได้ ให้แค่สัญญาทำงานเต็มที่เท่านั้น การเกิดที่มีกิเลสจะเข้ามาร่วมปรุง แล้วเกิดต่อ โตใหญ่เลยเถิดไปอีกก็ไม่มี เราดับที่ตรงนี้ เราดับให้ได้ดังนี้เสมอๆ เราจะเป็นผู้รู้ความจริงตามที่เป็นจริง หรือรู้ความจริงอันแท้จริงของโลกเขาเท่านั้น เพราะเราไม่ได้เอากิเลสตัณหาใดๆของเราเข้าไปร่วมปรุงต่อเลย ข้อสำคัญต้องรู้แจ้งในขันธ์ห้าให้จริง แยกรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ให้ชัดให้แท้ รู้อาการ รู้ลิง รู้นิมิต รู้อุเทศของรูปนามต่างๆ และกิเลสดังกล่าวให้จริงแท้ แล้วเปิดจิตให้ทำงานตามที่ได้อธิบายมานี้ เราทำได้ที่ใด นั่นคือเรามีสัญญาเวทยิตนิโรธีนั้น ทำให้บ่อยๆ ทำให้ช่ำชองจนทำได้เสมอๆ ก็คือเป็นสมาบัติ ส่วนความลึกละเอียดในนามธรรมชั้นลึกซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนั้น มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอง ตามที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเพียรทำให้ตนได้สำเร็จยิ่งๆขึ้นไป เช่น เราจะรู้ว่าอะไรเป็นกิเลส แล้วจงอย่าให้มันมาปรุงในจิต หรืออย่าให้มันมาร่วมเกิด จะเรียกว่าดับมันหรือฆ่ามัน หรือไม่ให้มันมามี อะไรต่างๆนี้ ก็มีความหมายนัยยะเดียวกันทั้งสิ้น คือไม่ให้มาปรุง ไม่ให้มาร่วมสร้างเกิด ก็เรียกว่าไม่มีสังขาร หรือเรียกว่าดับกิเลสไป หรือเรียกว่าดับสนิทจากกิเลสอยู่ ทั้งสิ้นนั้นแหละคือนิโรธแท้ๆ ไม่มีปรุงกับกิเลสอยู่ ก็นั่นแหละคือไม่มีสังขารตามที่พุทธศาสนาหมาย หรือจะอธิบายอะไรอื่นๆอีก มากคำแห่งภาษาหลายเชิงสำนวน มันก็ล้วนคือคำอธิบายถึงลักษณะของสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือเป็นความรู้ชัดแจ้ง วิชชา ว่าการดับที่ยังมีสัญญารับรู้อารมณ์นั้นๆ แล้วอยู่อย่างถูกตรงลงตัวที่สุด หรือให้สัญญารับรู้อารมณ์แล้วก็ดับอยู่นั่นเอง อันก็คือความหมายของสัญญาเวทยิตนิโรธแท้ๆตรงๆ เมื่อจิตเรารู้ชัดรู้แจ้ง วิชชา เราจับสังขารได้ รู้สังขารได้เช่นนี้แหละ เรียกว่าเป็นผู้รู้ที่สุด คือเป็นผู้รู้แจ้งในกองสังขาร สังขารขันธ์ หรือคือผู้รู้แจ้งในผลของทั้งความว่างเปล่า ในวงเล็บขอไข่ ทั้งความมืดมนหรือความโง่เขลา ในวงเล็บอันทะ ที่ได้รวมกลุ่มกันเข้าเป็นตัวตนขึ้นนั้นๆ ในวงเล็บขอบวกอันทะ คือขันธะ และบัดนี้ได้รู้ในกองขันธ์ทั้งหลายอย่างจะแจ้งชัดไม่มืดมนแล้ว ซ้ำกำหนดรู้อย่างรู้ชัด รู้ไม่ปน รู้ไม่มีความโง่เขลาผสมอยู่เสียด้วย จึงเรียกว่าสัญญาเวทยิตะ และเมื่อไม่ให้มีสังขารเกิด วิญญาณก็ย่อมดับด้วยโดยปริยาย เพราะวิญญาณจะต้องเกิดตามหลังสังขารเสมอ เมื่อสังขารไม่ทำงาน วิญญาณก็ย่อมเกิดไม่ได้ ดังนั้นนามรูปก็ย่อมไม่มีด้วย ปฏิจจสมุปบาททั้งสายก็ดับสิ้นไม่เดินต่อ ก็หมดสิ่งใดเกิดโดยในนี้เอง นี่คือเรื่องละเอียดที่สุด นี่คือความดับสนิทที่พระบรมศาสดาเจ้า องค์พระศากยมุนีได้อุตส่าห์เสียเวลาค้นหาเสียแทบแย่ เป็นของดีเยี่ยม เป็นนิโรธขั้นสูงสุดและลัดตรง ปฏิบัติได้เร็วสุดด้วย เป็นนิพพานชนิดลืมตาเห็นเห็น จักขุมา ปรินิพพุโพติ เป็นนิโรธอริยสัจชนิดดับจริงๆ แต่แจ้งใสชัดแจ๋ว สัจฉิกรณะ ซึ่งจะมิใช่นิโรธสมาบัติที่นั่งดับดิ่งนิ่งแข็งไปนั้น ไม่หรอก เพราะถ้าสภาพอย่างดับดิ่งนิ่งแข็ง หรือดับทั้งเวทนา ดับทั้งสัญญา เป็นอสัญญีสัตว์